ลูกค้า AIA Prestige ได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างครับ
ค่ะ กลุ่มลูกค้า Prestige Club นะคะ ก็คือกลุ่มลูกค้า วี ไอ พี ของ AIA นั่นเอง เงื่อนไขที่จะเข้าเกณฑ์นะคะ ก็จะดูอยู่ สอง กรณีค่ะ หนึ่งก็คือดูจากทุนประกันชีวิตของเล่มที่ซื้อทุนประกัน สิบ ล้านบาทขึ้นไป แล้วก็ต้องเป็น Product ในกลุ่มตระกูล Prestige นะคะ สอง คือดูจากค่าเบี้ยที่ลูกค้าชำระในแต่ละปีของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ถ้าเกิน สองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไป ก็จะเข้าสิทธิ์ได้รับเป็นสมาชิก Prestige Club สมาชิก Prestige Club นะคะ ก็จะมีระดับ Platinum Gold Silver แล้วก็ระดับ Classic ลูกค้าก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ที่จะเพิ่มเติมขึ้นมา เบื้องต้นเลยก็คือสินค้าในกลุ่มตระกูล Prestige นะคะ ในการพิจารณาประวัติสุขภาพ หากขั้นสุขภาพนะคะ ไม่เกินขั้น D ก็จะไม่คิดเรทสุขภาพเพิ่ม หรือหากลูกค้านะคะมีสุขภาพที่ดีกว่ามาตรฐานค่ะ จะสามารถขอ prefer rate ได้ และหากทุนประกันนะคะ สูงกว่า ยี่สิบ ล้านบาทในบางแบบประกัน ก็จะมีการคิดค่าเบี้ยที่ถูกลงด้วย นอกเหนือจากเงื่อนไขที่ได้รับจากแบบประกันนะคะ AIA ก็จะมีการมอบสิทธิพิเศษนะคะ ให้กับสมาชิกทุกท่าน รวมถึงสิทธิประโยชน์นะคะ ที่ร่วมกับบริษัทพันธมิตร ซึ่งมีทั้งเรื่องของการเงินสุขภาพไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ ซึ่งรองรับให้กับลูกค้านะคะ ในแต่ละท่านทำให้ลูกค้านะคะ ได้รับประสบการณ์สุดพิเศษกับ AIA การเป็นสมาชิก Prestige Club นะคะ นอกเหนือจากการได้รับแผนประกัน คุณยังจะได้ผู้ช่วยนะคะ ที่เป็นผู้ช่วยในการดูแลคุณอย่างครบวงจรนะคะ ทั้งในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็แผนการเงินในระยะยาวอย่างมั่นคงของเราค่ะ